สวัสดีครับจากบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ เราเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องมือวัดและเครื่องมือทดสอบในโรงงานอุตสาหกรรมแบบครบวงจรนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็นเครื่องทดสอบเม็ดยานะครับ และตัวที่จะมารีวิวเป็นตัววันนี้นะครับก็จะเป็นตัวโมเดล YD3 นะครับสำหรับตัวเครื่องทดสอบเม็ดยานะโมเดลเป็นโมเดล YD1 YD2 และ YD3 นะครับสำหรับ3รุ่นนี้แตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับตัว YD1 นะครับก็จะเป็นตัว ที่เป็น manual นะครับก็จะเป็นการหมุน เป็นการ test แบบโดยการใช้มือหมุนเพื่อกดเม็ดยานะครับส่วนตัว YD2 นะครับก็คือจะเป็นตัวระบบ auto นะครับเป็นการกด auto เหมือนกับตัว YD3 นะครับแต่ว่าตัวนั้น ก็คือจะมีปรินเตอร์ในตัวด้วยนะครับแล้วก็สำหรับอุปกรณ์ที่มาในเซตนะครับของตัว YD3 ก็จะมีตัวเครื่องนะครับมีตัวเครื่อง มีตัวถาดสำหรับใส่พวกเศษเม็ดยานะครับหลังจากกดแล้วก็จะมี แปรงนะครับสำหรับทำความสะอาดนะครับปัดตรงช่องที่เรากดนะครับแล้วก็จะมีตัว manual นะครับ มีคู่มือภาษาอังกฤษให้1เล่มแล้วก็จะมี ตัว ใบ cer factory นะครับเป็นใบ cer จากโรงงานให้นะครับ สำหรับสเปคตัวเครื่องนี้นะครับตัวนี้ก็จะทดสอบได้ตั้งแต่แรงตั้งแต่2ถึง200 นิวตันนะครับ แล้วก็ตัว probe position length ตรงนี้นะครับก็คือเป็นความกว้างในการทดสอบช่วงนี้นะครับก็จะได้ทดสอบได้สูงสุดที่40 มิลลิเมตรนะครับ ส่วน dimension ตัวเครื่องนะครับตัวนี้ กว้างประมาณ400 มิลนะครับแล้วก็ ตำแหน่ง แนวลึกนะครับตรงนี้ได้ที่240แล้วก็ความสูงอยู่ที่140 มิลนะครับน้ำหนักตัวเครื่องไม่หนักมากครับอยู่ที่10 กิโลกรัมนะครับ สำหรับการจ่ายไฟก็จะเป็นไฟบ้านแบบไฟบ้านเรานะครับก็คือ2ไฟ1เฟส220 โวลต์นะครับ60 เฮิรตซ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ หน้าปัดตัวเครื่องกันนะครับ รายละเอียดในตัวเครื่องนะครับปุ่ม power จะอยู่ที่ด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับ ปุ่ม power เปิดเครื่องขึ้นมาตรงหน้าจอโชว์อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ ฝั่งด้านซ้ายนะครับที่เป็น LED ตัวเลข3ตัวนะครับตรงนี้จะโชว์เป็นโหมดการ test นะครับ ส่วนฝั่งด้านขวานะครับก็คือจะโชว์เป็นแรงนะครับแรงว่าเรา งานที่เราทดสอบนั้น ใช้แรงเท่าไหร่นะครับเรากดไปทั้งหมดกี่นิวตันอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโผบนะครับตรงนี้จะเป็นตรงตำแหน่ง load cell นะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับส่วนด้านขวาตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวที่สไลด์เข้ามาเพื่อกดนะครับกดเม็ดยานะครับ ตรงนี้สังเกตว่าเราแตะตรงนี้จะขึ้นนะครับ ค่าแรงจะขึ้นนะครับ แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันการทำงานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มโหมดนะครับ ปุ่มโหมดใช้เพื่อปรับอะไรนะครับ ตรงนี้จะเป็นการปรับเพื่อเลือกจำนวนเป็นกรุ๊ปนะครับ กรุ๊ปการ test ว่าเรา test ใน1กรุ๊ปเราจะ test ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ เป็นการ test แบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ test ตั้งแต่น้อยสุดนะครับ ตั้งแต่1ครั้งก็คือ test ดูค่าแบบครั้งเดียวนะครับ แล้วก็จะมี เป็นแบบ 10 20 30 ไปจนถึง100ครั้งนะครับ อันนี้เรากดเลือกได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ STR ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับ Start นะครับ ก็คือเป็นปุ่ม test งานนั่นเองครับ ก็สำหรับปุ่มต่อมานะครับปุ่ม REC ตรงนี้ก็คือปุ่ม Recall Out นะครับเป็นปุ่มสำหรับเรียกดูค่า Memory ของเรานะครับ ก็คือค่าที่เรา test ไปแล้วนะครับ ว่าเรา test ไปกี่ค่าตามจำนวนโหมดนั้นนะครับ ก็คือถ้าเราอยู่โหมด1เราก็จะดูค่าได้ค่าเดียวนะครับ ก็คือจะดูได้แค่ค่าเดียว ถ้าเราปรับโหมดมาที่ 10 ก็คือใน1กรุ๊ปจะมี 10 ค่านะครับ เราก็ดูได้ทั้ง 10 ค่าเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตามแต่ที่เรา ปรับหรือว่าเลือกใช้งานนะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือปุ่ม zero ตรงนี้นะครับ ที่โชว์ตรงหน้าปัด zero ก็คือเป็นการ set zero ค่าตรง hardness นี่เองครับ ก็คือเป็นการ set zero ค่าแรงนั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบแบบกดหลายๆค่าให้ดูนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูพวก ค่า max min average อะไรพวกนี้ด้วยนะครับตัวนี้ผมจะลองทดสอบแบบ กดแบบ 10 ครั้งนะครับ อันนี้ผมจะสมมุติโดยการใช้มือกดไปที่หัว load cell นะครับ เสมือนว่าตอนนี้เครื่องกำลังกดเม็ดยาอยู่นะครับอันนี้เม็ดยาแตกนะครับ เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ ครั้งที่1นะครับ เลขตรงนี้ครับยังขึ้นเป็น10อยู่นะครับเมื่อเรากดไปแล้ว1ครั้งตรงนี้ก็จะเหลือ9นะครับ แล้วหลังจากนั้นเครื่องก็จะ run แบบ auto อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะ run มาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ผมก็ลองกดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บตัวนี้ สมมุติว่าเม็ดยาแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็จะ return กลับนะครับ แล้วก็จะรอที่จะทำงานวน loop กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวเลขตรงนี้ก็จะลดลงไปเป็น8นะครับ ตอนนี้ก็ทดสอบจะเสร็จแล้วนะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวเลขตรงนี้ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออยู่ที่เลข10นะครับ ถ้าเราจะกดดูค่านะครับ เราก็กดตรงปุ่มนี้เลยนะครับปุ่ม recall out นะครับตรงนี้ กดครั้งแรกก็จะขึ้นเป็นตัวเลข8เรียงกันนะครับ แล้วก็กดอีกทีนึงก็จะโชว์เป็นโค้ดนะครับ101คืออะไรนะครับ101ตัวนี้ก็คือเป็นค่า average นะครับ โชว์เป็นค่า average 25.3 นะครับ แล้วก็จะเป็นรหัสโค้ดนะครับ 102 ตัวนี้ก็คือโชว์ค่า min นะครับ ค่า min ที่ได้ แล้วก็ 103 ตัวนี้ก็จะเป็นค่า max ที่วัดได้ในกลุ่ม10 ครั้งนั่นเองครับ แล้วถ้าเรากดต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นการอ่าน memory นะครับ ว่ากดครั้งที่ 1 ได้เท่าไหร่นะครับ กดครั้งที่ 1 1 เราได้เท่านี้ ครั้งที่ 2 3 4 ได้เท่านี้นะครับ อันนี้เราก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรา test เยอะค่าที่โชว์ตรงนี้ก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ แล้วพอกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการกลับมาที่หน้าหลักนะครับ ครับสำหรับการรีวิวเครื่องทดสอบเม็ดยานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ ต้องการที่จะติดต่อสอบถาม สามารถที่จะโทรมาได้ที่สายด่วน 088 777 7277 นะครับ หรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์เราที่ www.itokin2000.com นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ